นั่นอะไรเนี่ย
ป้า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 ครับแค่ผู้หญิงอะ อ๋อกล่องไม้นะครับกล่องกล่องนะครับ
ใช่รู้แล้วว่ากล่องน่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างใน
เออแม่ครับ พวกเราซื้อมะม่วงที่ตลาดมานะครับ
เหมือนซื้อมาจากร้านค้ามากกว่านะ
เอาไว้ปั่นกินพรุ่งนี้ไงแม่
ไม่โดนอัดอย่างนี้สักกว่า
เงียบเถอะ
ยกไปในครัวเถอะนะจ๊ะ
ในครัวเหรอครับ
ในครัวเหรอ
ในครัวเหรอ
ใช่เก็บไว้ในครัวไง
พี่เปรมไปเถอะ
เร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
โชคดีที่พี่เจอกล่องกับผ้าห่มนี้บนรถก่อนเข้าบ้านเนี่ย
งั้นก็พวกเราโดนไปแล้ว
เราควรออกไปก่อนก่อนที่ป้าจะขึ้นมา
ใช่ใช่ไป
ไปไป
อืม ขอบใจนะเปรม ที่อุตส่าห์พาฉันมาส่ง
เธอไหวไหม
เห็นกันอยู่ชัดๆว่านายต่างหากที่ไม่ไหว
เตจัสวินี เตจัสวินีเตจัสวินี นี่เธอแกล้งทำเหรอเนี่ย
ที่ฉันต้องแกล้งทำ ก็เพื่อสั่งสอนนาย และเพื่อเอาชีวิตรอด นายคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง นายคิดเหรอว่า นายจะไล่ฉันออกไปจากราชปิปลาและจะไล่ได้ง่ายๆนะ
นี่
อย่ามาขึ้นเสียงนะ ไม่งั้นฉันจะตะโกนเรียกทุกคนให้ได้ยิน และทุกคนก็จะได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพวกนาย
นี่ ที่นี่บ้านฉัน กล้าขู่ฉันเหรอ
นายติดนิสัยชอบข่มขู่คนอื่นนะเปรม แต่ฉันไม่กลัวหรอก ที่ฉันยังอยู่ในบ้านหลังนี้ ฉันอยู่ก็เพราะเห็นแก่คุณลุงกับคุณป้า ฉันจะไปตอนนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าหากว่าฉันไปคุณลุงก็คงเศร้า และการดื้อรั้นต่อผู้ใหญ่แบบนั้น ก็ไม่ใช่นิสัยของฉัน
เฮ้ย อย่ามาพูดถึงพ่อฉันนะ
ถ้าหากว่าเป็นห่วงคุณลุงนักแล้วก็ นายก็คงจะไม่ทำเรื่องต่ำช้าแบบนี้หรอกจริงมั้ย ฉันรู้ว่านายไม่ได้แคร์ฉันต่อให้เกิดอะไรกับฉันในห้องนั้นนายก็คงไม่ใส่ใจหรอก แต่นายไม่คิดถึงพ่อของนาย ถ้าหากว่าพ่อของนายรู้ว่านายลักพาตัวผู้หญิงและก็ยังไม่รู้สึกผิดเลยที่จับเธอขังเอาไว้อย่างนั้น หัวใจของคุณลุงคงจะสลายไปแล้ว
นี่ เธอพูดพอแล้วนะ หุบปาก
งั้นเหรอ ดีแค่ไหนที่ฉันไม่ฟ้องคุณลุง ฉันยังไม่ฟ้องหรอกเพราะไม่อยากให้คุณลุงต้องเจ็บปวดจากสิ่งที่นายทำ เหมือนที่ท่านได้ทำครั้งก่อน ที่กวาดทั้งมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนายก็ยังไม่กลับตัว ไม่สำนึก และไม่รู้สึก ฉันไม่อยากให้คุณลุงต้องอับอายเพราะนายอีก
นี่ เธออย่ามาสอนฉันเรื่องพ่อของฉันเด็ดขาดเลยนะ เขาเป็นพ่อฉัน
เชื่อเถอะ ฉันไม่คิดว่าคนอย่างนายจะกลัวที่จะถูกลงโทษจนสิ้นคิดถึงขนาดลักพาตัวฉัน ที่จริงฉันสมเพชนายมาก
เปรมสิงห์ราโท ไม่เคยกลัวใคร
เสียเวลาตั้งนานกว่าจะรู้ ว่านายน่ะโง่มาก
อะไรนะ แน่ใจเหรอครับ ได้ครับ นี่มันอะไรกัน พวกหนุ่มๆเป็นอะไรกันไปหมดนี่หาเรื่องใส่ตัวแท้ๆที่พาเธอกลับบ้านเนี่ยผมบอกแล้วไงว่าให้ทิ้งเธอไว้ที่นั่นเนี่ยเปรม หนูเตจาสวินีล่ะ ฮะ เออ อารู้เหรอครับอะไร ปิดบังอะไรกันอยู่
โอ้คือเขาคงตั้งใจจะถามว่า ทำไมจู่ๆเออเอออาถึงถามหาเตจาสวินีอ่ะ ใช่ไหม
อ่าใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ไหนจาสวินีเป็นอะไร
เออ เออไม่มีอะไรแล้วครับเอออาอนันต์ถามถึงเธอทำไมครับเพราะว่าฉันรับสายที่อาจารย์ใหญ่โทรมา เขาบอกว่ารปภเห็นพวกแกพาเตจาสวินีขึ้นรถออกมาด้วย แถมยังบอกว่าพวกแกดูกังวล เหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้
เออเอออาครับคือ
เตจาสวินีหมดสติ
อะไรเนาะ
ผมผมไม่รู้เรื่องนะ
เออพ่อครับผมไม่รู้จักรปภสักคนนะครับ
อ่า
ถามพวกนี้ไม่รู้เรื่องดังนั้น ฉันจะถามเตจาสวินีเอง
อ้าวนี่กล่องมะม่วงเก็บไว้ไหนเน่ะ
อะไรนะ
เด็กๆซื้อมะม่วงมาตั้งสิบกิโลนี่กล่องใหญ่ขนาดนั้นไม่รู้หายไปไหนน่ะหาไม่เจอเลย
บอกมากล่องมะม่วงนั่นอยู่ที่ไหน
เออ คือพ่อครับคือว่ามัน
บอกมาว่ามันอยู่ที่ไหน
เออ โกดังครับอยู่ในโกดังอะ
อ๋อใช่ครับอยู่ใน
เออ
โกดังครับ
โกดังอะ
เออใช่เราคิดว่าเออ เราจะกิน มะม่วงกันกันที่ โกดังนะครับ
กล่องมะม่วงอยู่ที่โกดังเหรอ
เออครับใช่
ครับ
ก็ได้ ไป ไปยกกล่องมะม่วงในโกดัง มาให้แม่แก อะไร มีอะไร
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ ไม่ไม่มีไม่มีปัญหา เดี๋ยวพวกเราจะไป ยกกล่องมะม่วงมาให้นะครับเออ
ก็ไปสิ
เอาครับ
อ่ะเออปะ
ไปสิ
รีบไปสิ
เดี๋ยวก่อน ฉันจะไปด้วย
เอาไม่
เออไม่
ไม่
อาครับเออเราสี่คนแข็งแรงเราไปยกกล่องมะม่วงนั่นได้สบายมากเลยพวกเราจัดการเองครับ อาไม่ต้องไปหรอก
จ้ารีบยกมานะเดี๋ยวจะทำขนมอามรัตไว้รอพวกเธอทุกคนเลยดีไหม
อ่าดีครับ
ครับผม
ดีครับ
ครับ ไปสิ
เข้าไปได้ไหม
เชิญค่ะคุณลุง
อาจารย์ใหญ่โทรมาที่นี่ เพื่อถามถึงอาการของเธอ เขาเห็นเธอมากับเปรมและก็น้องๆของเปรมในรถนั่น เธอนอนหลับหมดสติไปใช่ไหม
คุณลุงคะ หนูสบายดีค่ะ
เธอพูดความจริงฉันรู้ดี แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่า เธอเล่าไม่หมดฮะ เอาเถอะถ้าว่าเธอไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้ ฉันก็ไม่บังคับหรอกนะ
คุณลุงคะ คุณลุงกังวลไปเองค่ะ เชื่อหนูสิคะ ว่าหนูไม่เป็นไรอ่ะ
ฉันรู้ ว่าเธอสบายดี และยังรู้ด้วยว่าเธอน่ะคอยแก้ปัญหาให้กับคนอื่น และยังรู้ดีว่าควรพูดหรือควรเงียบเพื่อให้เรื่องมันคลี่คลาย แต่หวังว่าเธอคงรู้นะว่าแต่ฉันอยากรู้ความจริง ฉันก็จะต้องรู้ให้ได้ ไม่ว่าจะเล่าหรือไม่เล่า ฉันก็จะรู้ เรื่องนี้ให้ได้ เอาละลืมไปซะขอถามหน่อยว่าเธอชอบมะม่วงไหม มะม่วงกล่องใหญ่ เปรมซื้อมาฝากทุกคน ลงไปกันเถอะ ไปกินมะม่วงกัน
ค่ะคุณลุง คุณลุงต้องสงสัยแน่ๆ
พวกเราหาเรื่องใส่ตัวแล้ว
ไม่ใช่หนึ่งกิโลนะจะเอาสิบโล ไม่ได้เหรอ ก็บอกเนิ่นๆสิ พี่เปรมได้แค่หนึ่งกิโลเท่านั้นน่ะจะหาสิบกิโลได้ยังไงอะ
อาโทรมา
มามามาอย่ารับนะพี่เปรม
รับสายสิพี่เปรม
อ๋อครับอา
เปรม พ่อของหลานอยากเจอ
ครับเดี๋ยวผมไปครับ พ่ออยากเจอฉัน
จบเหแล้ว
ลุงจะต้องไล่เราออกจากบ้านแน่เลยแบบเนี้ย
หุบปากไปเลยนะ ขอคิดก่อนนะ
หากถูกเปิดโปง คงปิดแม่ไม่ได้ พ่อก็จะได้รู้สักทีว่าเตจาสวิตนีที่ใสซื่อนะ ที่จริงแล้วร้ายกาจมากเลย เธอพูดให้ร้ายฉันมามากมาย เธอเองก็ทำเรื่องผิดเอาไว้ตั้งเยอะ ได้เวลาฉันแฉเธอบ้างแล้ว
แกไม่ต้องมาปิดบังฉันฉันอยากให้แก พูดมันออกมา ถ้าฉันรู้จากคนอื่นแล้วก็ แกโดนนะ
พ่อครับ ที่จริงแล้ว ที่จริงแล้วเรื่องมันคือ
มะม่วงจ้ามะม่วงมาแล้วนี่ยกมาเลยเอาไปให้ป้าเลย อ่า เออนี่ครับมะม่วง
ไง พวกเธอหายไปไหนมาตั้งนานนะ
เออดูก่อนสิครับนี่ป้ามะม่วงสดๆหวานๆเนี่ยทั้งนั้นเลยอ่ะ เอาได้ครับถ้าอยากลงโทษพวกเรา ที่นำมะม่วงมาไม่ทันก็
ต้องโดนลงโทษแน่ที่ทำให้รอนานแบบนี้ทีนี้พวกเธอจะต้องช่วยฉันรู้มะ ไม่งั้นน่ะทำอาหารไม่ทันแน่เออ แม่หนูจ๊ะ ปอกเปลือกให้ทีนะ เดี๋ยวเปรมจะคอยช่วย
เออป้าครับเดี๋ยวผมปอกให้เองครับ
เออเออ
ไม่ ฉันมีงานอื่นให้ทำอีกมาเถอะช่วยยกไปที่ครัว
เออ
เร็วเข้าสิ
ยกไปสิแล้ว
อ่ะไป
เร็ว เตจาสวินี เป็นไงบ้าง
เธอก็สบายดีนี่นะ แถมก็มีมะม่วงอีก
เออ เตจาสวินี ไปไหม ไปช่วยแม่กันไหมฮะ ผมขอตัวก่อนนะครับ ต้องไป ปอกมะม่วงอะ ครับ
ฉันปอกเองดีกว่า เขาจะยิ่งทำให้ลำบากมากขึ้นน่ะตอนนี้ มื้อเย็นก็ยังทำไม่เสร็จเลย มีแต่ฟางนี่ ไหนบอกมาหน่อยสิ จะโกหกอีกนานแค่ไหนเหรอฮะ ทั้งเรื่องลักพาตัว ต่อมาก็เรื่องกล่องมะม่วง แล้วก็ยังโกหกเอาตัวรอดอีกอะฮะ
นี่ เลิกสั่งสอนฉันได้ไหม นี่ไม่ใช่มหาลัยนะ นี่มันบ้านของฉัน
นายจะต้องถูกลงโทษอย่างหนักเลยล่ะ ฉันอุตส่าห์ไม่ฟ้องคุณลุงเรื่องนาย นายควรจะขอบคุณฉันนะ เพราะว่าสิ่งที่นายได้ทำกับฉัน เกือบทำให้ฉันลืมไปว่าฉันไม่ควรที่จะเอาครอบครัวของนายมาเกี่ยวข้องด้วย
ชอบเอาเรื่องหยุมหยิมไปฟ้องพ่อฉัน แล้วก็แสร้งทำตัวใสซื่อ ชอบทำแบบนี้ใช่ไหม ตามใจเลย
นี่ ฉันจะทำให้นายสำนึกเปรมสิงราโท ให้ทุกคนได้รู้ เรื่องชั่วๆที่นายได้ทำลงไป จริงสินะ นายน่ะเก่งแค่ก่อกวนแล้วก็โกหกคนอื่น ฉันเหลืออดกับนายแล้ว
นี่ หยุดพล่ามซะ ตั้งใจทำงาน เรียนมาไม่จำหรือไง
นายต้องเผชิญความจริง ต่อหน้าทุกคน ฉันสามารถเปิดโปงความจริงของนายได้ง่ายๆเลยนะ นายปิดบังได้ไม่นานหรอก ฉันจะบอกว่าฉันถูกนายลักพาตัว แล้วนายก็ยังพยายามใส่ความว่าฉันโกงข้อสอบอีก แต่นายกลับพลาดเอง อยากทำลายชีวิตของฉันมากสินะ อย่าคิดเด็ดขาด ว่าฉันจะแค่ฟ้องคุณลุงปากเปล่า เพราะว่าฉันมีหลักฐานที่จะเปิดเผยความจริง
สวัสดีครับท่าน <laughs> เออสวัสดีครับ ท่านอยากพบผมเหรอครับเชิญเลยครับ ผมแค่อยากรู้อะไรบางอย่างเออครับ
เปรมอย่าลืมเรื่องนี้นะ ถ้าคุณลุงถามฉันถึงเรื่องที่นายทำ ฉันจะไม่นิ่งเงียบ
จะทำอะไรก็เชิญ เอาเลย
เปรม มานี่หน่อยหลาน อาจารย์ใหญ่มาหาที่บ้าน
เราเสร็จแน่เลย
อาจารย์ใหญ่ต้องบอกความจริงแน่เลย
ขอบคุณพระเป็นเจ้า อาจารย์ใหญ่ต้องฟ้องคุณลุงเรื่องที่เปรมแกล้งฉัน คุณลุงจะได้รู้สักทีว่าเราสองคนใครกันแน่ที่พูดจริง